สวัสดีครับ ก็ ขอสวัสดีในช่วงเช้าๆนะครับเนาะ ก็บรรยากาศ หน้าเขานะครับ ในช่วง6 โมงเช้านะครับผม ก็พามาเบิ่งนะครับ เขา ถอดห่วงนะครับผม ก็เป็น พันธุ์ข้าวเก่าปีกายนี่แหละครับ ก็เป็นพันธุ์ ทางบ้านก็เอิ้นว่าข้าวกขเตี้ยนะครับผม แต่ว่าชื่อทางวิชาการก็น่าจะเป็น ข้าวกขธัญสิรินนะครับผม ครับ ลักษณะต้นเตี้ยนะครับผม ความสูงเฉลี่ย กับบ่เกินเมตรหนึ่งนะครับผม แล้วแต่ความสมบูรณ์ ของเขานะครับ ช่วงที่เขาออกฮวงนะครับผม ก็จะ พ้อฝนนะครับผม ตกติดต่อกัน 3-4 มื้อนะครับผม ก็ ย้านว่า เขาจะมีผลกระทบต่อ การผสมติดนะครับผม การเข้าเม็ดนะครับผม เม็ดจะลีบบ่นะครับผม ก็ เท่าที่ย่างสำรวจเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับผม ก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับผม นี่นะครับ ช่วงข้าวตากเกสรนะครับ ก็ถ้าไผจะ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนเสริมในช่วงนี้นะครับ สามารถฉีดได้นะครับผม ก็ฉีด จะแนะนำให้ฉีดในช่วง หลังจาก บ่ายโมงไปแล้วนะครับผม หรือว่าช่วง แลงๆนะครับผม ก็ อยากจะให้หลีกเลี่ยง การฉีดฮอร์โมนในช่วงเช้า ไปหาบ่ายนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เขาจะ เปิดปากนะครับผม เปิดปากเมล็ดนะครับผม เพื่อ ตากเกสรนะครับผม แล้วก็ เป็นกระบวนการ ผสมเกสรครับผม เขาเอิ้นว่าหยังก็ รับละอองเรณูนะครับ ของ เกสรตัวผู้นะครับผม และตัวเมียก็จะเป็น เมล็ดนะครับผม เขาจะเปิดปากอ้า ก็ต่อเมื่อมีแสงแดดนะครับผม มีแสงแดดเพียงพอนะครับ ธรรมชาติของเขานะครับผม ถ้ายังบ่เจอแสงแดดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงถอดรวงนะครับ เขาจะบ่ เปิดปากอ้าออกนะครับผม ครับผม ตามที่เพิ่นว่านะครับ ตามหลักวิชาการนะครับผม เพิ่นบ่อยากให้ฉีดพวกฮอร์โมนหรือว่าสารเคมี ใดๆนะครับผม ในช่วงข้าวตากเกสรนะครับผม ก็ ส่วนตัวผมนะครับก็ เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับก็สามารถฉีดได้นะครับ แต่ว่าต้องฉีดในช่วงแล้งนะครับผมช่วงแล้งนะครับผม จะดีที่สุดนะครับผมเพื่อบ่ให้มีผลกระทบ ต่อข้าวนะครับผมในช่วงผสมเกสรนะครับ บางเทื่อเราก็ อย่าเชื่อหลักวิชาการเกินไปนะครับผมให้มันสังเกตด้วยตัวเองนะครับ ก็ บางที่หลักวิชาการก็บ่ได้ ตรงหรือว่าเป็นความจริง 100% นะครับผม ก็ให้เฮามันสังเกตเอานะครับ สามารถฉีดได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการ ฉีดบำรุงนะครับผม เพราะว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าฮอร์โมนเสริมนะครับผมฉีดได้ในช่วง แล้งๆนะครับผม บ่าย 3ไปหา แล้งๆฉีดได้นะครับผม ก็เข้าปีนี้นะครับ ก็ค่อนข้างหน้าตาอยู่นะครับ ความสม่ำเสมอก็ดีอยู่นะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องพวกข้าวดีดข้าวหางนะครับ ก็มีแน่นะครับผม ปะปายนะครับผม ส่วนหลายจะอยู่ตามคันนานะครับผมหลาย ครับก็เอิ้นข้าวดีดข้าวหางนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับพันธุ์ข้าวเหนียว สำหรับใครที่ยังบ่ฮู้นะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็ ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผม เฉลี่ยประมาณ700กิโลกรัมถึง1 ตันได้นะครับอยู่ที่การ บำรุงจัดการดูแลนะครับผม จำนวนเมล็ดต่อห่วงก็ เขาจะ ลักษณะสายพันธุ์เขาจะบ่หลายปานใดนะครับผม ก็ประมาณ100กว่าเม็ดนี่แหละครับ100กว่าไปหา200นะครับผม แต่ว่าการแตกกอของเขาดีนะครับผม สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ถ้าเขาจัดการเรื่องน้ำได้นะครับ แตกกอดีมากเลยนะครับพันธุ์นี้ ก็จะมีปัญหาเรื่องกาบใบแห้งแน่นะครับช่วง ก่อนเขาตั้งท้องนะครับผม ก็ หลังจากเขาฉีด พวกยาฆ่าเชื้อรานะครับผม ก็สามารถ กลับมา สภาพปกติได้นะครับผม ลักษณะใบกับบ่ดำบ่ด่างแล้วนะครับผม แต่ว่า สายพันธุ์นี้จะค่อนข้างอ่อนแอต่อ พวกหนอนแมลงนะครับผม พวกหนอนก่อหนอนม้วนใบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ บำรุงให้ปุ๋ยเฮานะครับผม ก็อย่าไปใส่หลายนะครับปุ๋ย ก็ตอบสนองต่อปุ๋ยได้เร็วนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ปีนี้ผมใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 นะครับ ตั้งแต่ช่วง เขาอายุ2 เดือนนะครับผม เขียวนะครับแลเปื้อๆจนฮอด เท่าเดี๋ยวนี้นะครับผมจนเขาถอดร่วงนะครับ ถามว่าดีบ่มันก็ ต้นเขามันก็งามสมบูรณ์อยู่นะครับผมแต่ว่ามันจะงามเกินไปนะครับ มันจะล่อพวก แมลง ผีเสื้อต่างๆนะครับผม พวกตั๊กแตนนะครับมาเกาะกินใบ พวก ผีเสื้อก็จะมาวางไข่นะครับผม <coughs> ก็กลายเป็นหนอนม้วนใบนะครับ หนอนกอนะครับผม นี่ลักษณะหนอนม้วนใบนะครับ เขาจะก่อใบนะครับ เขาก็จะกิน พวก เป็นเขาเอ่นว่าคลอโรฟิลล์นะครับ ซึ่งมีผลกระทบเฮ็ดให้การสังเคราะห์แสงของเขาบ่ค่อยดีนะครับผม ก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นหนอนกอนะครับผม ก็จะเฮ็ด ให้ฮวงข้าวเขาตายนะครับผมกลายเป็น ข้าวฮวงขาวนะครับผมหรือว่าข้าวหัวงอกนะครับ พวกนั้นจะเจาะเข้าไปภายในลำต้น นะครับผมใส่ในของ ฮวงข้าวเลยนะครับผม ก็จะมีแหน่ปะปายนะครับผม พวกหนอนนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่สารกำจัด พวกหนอนแมลงนะครับผม บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ก็เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้กินเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดไว้ขายเนาะ ก็บ่อยากใส่สารเคมีนะครับผม มันจะมีผลต่อร่างกายแน่นอนนะครับผมสารเคมีนะครับ เพราะว่ามันจะตกค้างนะครับผม ถ้าเราไปฉีดในช่วงนี้นะครับ ส่วนมากผมจะใส่พวกสารชีวพันธุ์นะครับส่วนหลาย ก็เห็นผลบ่ค่อยดีส่ำสารเคมีหรอกครับ ฉีดไป ก็บ่เพื่อบ่ให้มันระบาดหลายกว่านี้นะครับผม ก็จะมีแหน่ปะปายนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ก็ถือว่าเสียหายบ่หลายนะครับ ก็ ลักษณะฮวงก็อาจจะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าอาศัยความถี่เอานะครับผม ผลผลิตนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความสม่ำเสมอของข้าวนะครับ ระยะการหว่านการปักดำนะครับ สม่ำเสมอบ่นะครับผม ก็ค่อนข้างหนาตาอยู่นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม กับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม แปลงนาข้าวนะครับ ช่วงข้าวถอดรวงตากเกสรนะครับผม เพียงเท่านี้ครับ สำหรับผมบ่าวโหน่งก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ